เขาเล่นกลางนะครับรู้แล้วว่าเล่นกลางนะครับโอ้เราดูดิฟ็อกแรงมากครับ
อืมกระโดดครับเฟิร์สวันครับอ้าวแล้วไปเปอร์ไปลากเฟิร์สวันมาลง skill ทุกอย่างแบบนี้เฟิร์สวันครับเลื่อนรถเร็วมากจากการที่ยิงของพี่ชูครับแต่ว่าเข้าไปถึงครับพี่ชูไม่เต็มที่และเข้าไป
อ้าว
skill ใส่กิ้งไปกลางวงแต่โดน
อุ้ยอุ้ย
damage สังเกตที่ดีฟ็อกเอ็นครับแอบยิงอยู่ข้างๆแอบยิงอยู่ข้างๆแอบยิงเธออยู่นะจ้าแต่เธอรู้ตัวบ้างหรือเปล่าแต่ว่าเขาเหลือสี่แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเหลือสองและตรงนี้เคสเอตายครับเหลือพี่แค่ดีฟ็อกเอ็นคนเดียวครับเก็บนอนหนันได้ก็จริงไปเปอร์อาร์มันพีอยู่ตรงหน้าพี่จูไปสไลด์ยิงใส่อัดกดตัวแข็งรอจังหวะแต่เขามีดาร์กเบตติ้งแต่พี่จูตายมีเกาะเกิดเข้ามาพยายามจะยิงแต่ว่าดูดเลือดตู้กันแต่ว่าจำนวนที่เยอะกว่าที่ฟ็อกเอ็นพยายามสร้างมาตรฐานแต่ว่าเขามีเกาะเกิดและสองตัวไฟเตอร์จับลากและตีและบ้านรถตรงนั้นโอ้
เฮ้ย อาติตาย เอาจริงเหรอ แข็ง เอาดิ อ๋อ โอ้ย ลิโป้ลิโป้ลิโป้ โอ้ my god เฮ้ย